โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันที่ออฟกดอัปเดตคนด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EQ ไซสองวันนี้ผม EQ นั่นเองนะครับคนซึ่งวันนี้นะครับผมก็ จะพามาบอกนะครับในส่วนของ สี่ สิ่งที่ต้องทำก่อนที่จะขึ้นอัปเดตหนึ่งนั่นเองนะครับ จะทำอะไรมันบ้างก็ฝากคนเช่นกดไลค์กดตามกดกระดิ่งให้คลิปนี้ก่อนเลยนะครับคนแล้วก็สำหรับใครที่อยากหา macro หรือว่าไฟล์ AFK อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนช่วยลงดันลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถมาได้ที่ Discord ผมใต้คลิปได้เลยนะครับ Discord ผมเนี่ยคือ community ตอนนี้คือแบบว่าคุยกันเรื่องมาโคง macro หาปรึกษากันเรื่อง macro อะไรเงี้ยสามารถมาได้เลยนะเพราะจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมทำ macro หรือว่า AFK เนี่ยง่ายขึ้นแน่นอนก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ควรมีก่อนอัปเดตหนึ่งเลยเนี่ยพูดไม่ได้เลยแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับพูดไม่ได้อะไรแต่ต้องพูดเลยนะครับผมก็คือ เพชรหรือว่า gems ของเรานั่นเองนะครับทุกคนใครที่ยังมีเพชรน้อยอยู่นะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปลงในส่วนของเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับตรงเพนะแล้วก็มาในส่วนของโหมดพารากอนกันเลยนะครับผมทุกคนตรงนี้เลยนะโหมดพารากอนตรงนี้นะครับผม นี่นะจะเล่นโหมดไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมเออเล่นพารากอนทีนึงเนี่ยมันได้เพชรแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมทุกคนเพื่อเล่นทีเนี่ยนะครับห้านาทีได้ประมาณสามร้อยเพชรเลยนะทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่แบบได้เยอะมากๆเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ อยากทำนะครับผมในส่วนของ คือฟาร์มเพชรได้เยอะๆนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนั้นเลยนะหรือว่าจะใครจะทำ AFK หรือว่า มีอยากให้ผมสอน AFK ในโหมดพารากอนอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะอย่างแรกเลยก็คือเพชรนั่นเองนะครับผม อย่างที่สองเลยเนี่ยนะครับผมจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือในส่วนของหิน Evo นะครับผมทุกคนหิน Evo หน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมในส่วนของเจ้าหิน Evo นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคนตรง crafting ตัวนี้เลยนะครับทุกคนหิน Evo นะนี่นะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยต้องมีมันเยอะมากๆพอสมควรนะเวลาตัวใหม่มาเนี่ยเราจะได้ Evo ได้ไวแล้วก็ทำความสามารถของตัวใหม่เนี่ยได้ไวมากๆเลยนะครับทุกคนประมาณนั้นเลยนะซึ่งหิน Evo หาได้ยังไงโอเคพามาดูกันเลยหิน Evo ก็หาได้จากตัว Legend Stage นั่นเองนะครับผมตรงนี้เลยนะครับทุกคน Legend Stage ตรงนี้ได้เลยนะครับจะหาจากด่านไหนก็ได้นะจะ AFK อีกิทหรือว่าจะหาจากด่านพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับด่านหนึ่งนารูโตะนารูโตะก็ได้เหมือนกันในส่วนเจ้า Green Essence Stone นะครับผมมา AFK อะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะซึ่งวิธีการ AFK ก็น่าจะมีคนสอนกันเต็ม YouTube ไปหมดแล้วนะแต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมเป็นแบบว่าสอนวิธีของผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยว่าอยากให้สอนนะหรือว่าเข้ามา Discord แล้วก็มาบอกกันได้นะเดี๋ยวทำคลิปสอนให้นั่นเองนะครับผมทุกคน ต่อมาเลยนะครับผมเป็นอย่างที่สามของเรานะครับอย่างที่สามเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือในส่วนของตัว meta นั่นเองนะตอนนี้นะครับผมคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าในอนาคตตอนนี้เนี่ยว่าแบบตัว meta อะไรจะเข้ามาแบบนี้นะเพราะนั้นก็แนะนำให้เก็บตัว meta ตอนนี้ไปก่อนนะก็ตัว meta ตอนนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของเจ้าอิกิตนะครับผมส่วน damage นะครับแล้วก็มีในส่วนของเจ้าอาอูซุยนะครับผมในส่วนชาอินตัวนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ ตัว buff ตัวนี้เนี่ยก็รีบทำ part แล้วก็เก็บดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของซงจิอูตอนนี้ก็ยังไม่แย่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่าเป็นตัวใน meta อยู่นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำคิซารุยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสามารถแบกได้หลาย หลาย stage มากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมตัวในส่วนของเจ้าซากุระที่เอาไว้ล้าง buff ด้วยนะเพราะอย่างที่บอกคืออนาคตเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวล้าง buff ตัวไหนตัวใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็น buff อะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ ตัวเงินนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวเงินก็ ค่อนสำคัญพอสมควรนะในส่วนตัวเงินนะครับทั้ง speed แล้วก็แล้วก็ตัวเงินตัว regen นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอเสริมในส่วนของตัว meta อีกทีหนึ่งนะครับตัว meta เนี่ยพยายามนะครับผมเอาไปลงนะครับเก็บในส่วน stat นะครับแล้วก็มา reroll อะไร stat เนี่ยให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยซองจิอูเนี่ยคือผมทำมานานแล้วนะครับ stat นี่ ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนจาก A ไป S ไป Z เลยนะครับทุกคนเออก็คือให้ทุกคนเนี่ยทำการไปปั๊มในส่วนของเจ้า stat potential นะครับปั๊มที่ไหนใช่ไหมทุกคนโอเคตามมาเลยนะครับผมในส่วนของปั๊ม stat potential เนี่ยก็ปั๊มที่จริงๆเนี่ยสามารถปั๊มได้ที่พารากอนเหมือนกันนะฟาร์มพร้อมเพชรไปเลยก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกในส่วนของคูณมอนเยอะๆนั่นเองนะครับเลือกในส่วนของทริวส์เยอะๆนะครับหรือว่าการ์ดสีม่วงเยอะๆตอนลงพารากอนนะครับผมประมาณนั้นนะครับทุกคนประมาณนี้ในส่วนของหัวข้อที่สามนะครับผมต่อมาเลยนะครับคือในส่วนของหัวข้อที่สี่ของเรานะครับคือในส่วนของการเก็บของอีเวนต์ตอนนี้นั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของการเก็บของอีเวนต์ตอนนี้เนี่ยอีเวนต์มีอะไรกันบ้างนะครับผมอีเวนต์นี่เลยครับ boss event นะครับผมทำการมาเก็บไว้ด้วยนะนี่นะแล้วก็อย่าลืมแลกของพวกนี้นะถือว่าสำคัญพอสมควรเลยในส่วนของ boss event พวกนี้นะครับอย่าลืมมาเก็บกันด้วยนะครับผมเออซึ่งผมก็ยังเก็บไม่หมดนะเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมเออถ้าใครที่มีเวลาเหลือเนี่ยก็ อย่าลืมมาเก็บพวก raid shop ตรงนี้ก็ดีนะครับผม raid shop ก็มากด มากดเนี่ยครับเราอุ้ยมันรีใหม่เหรอ อ้าวนึกว่ามันรีใหม่ปะโถตกใจหมดนะครับผมมากดในส่วนของ trade ให้หมดก่อนนะแล้วค่อยไปกดอย่างอื่นนะครับทำนองนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของสี่สิ่งที่ทุกคนทุกควรอะไรทุกคนควรจะทำนะครับผมก่อนอัปเดตหนึ่งจะมานั่นเองนะครับเอาเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีเด้อ